ยินดีต้อนรับทุกท่านรู้จักกับแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุด Kalista คมหอกแห่งการแก้แค้น Kalista เป็นแชมเปี้ยนประเภท ADC ที่มีความสามารถในการโจมตีได้อย่างรวดเร็ว และฉีกกระชากศัตรูด้วยความรุนแรง จงระวังแรงแค้นจากตัวเธอให้ดี สกิล passive Martial Poise พุ่งตัวขณะโจมตี เลือกพันธมิตรเป็นคู่สาบานตอนเริ่มเกม สกิลที่ 1 Pierce ขว้างหอกไปข้างหน้า หอกจะทะลุผ่านไปยังศัตรูรายถัดไปเมื่อฆ่าได้ พุ่งตัวขณะใช้สกิล สกิลที่ 2 Sentinel สกิลติดตัวโจมตีพร้อมกับคู่สาบานเพื่อสร้างโบนัสความเสียหาย กดใช้เพื่ออัญเชิญวิญญาณและเปิดเผยพื้นที่ สกิลที่ 3 Rend สกิลติดตัวการโจมตีจะสะสม stack บนตัวเป้าหมาย กดใช้เพื่อกระชากหอกออก หอกจะ slow และสร้างความเสียหาย Refresh cooldown และคืน mana เมื่อฆ่าได้ สกิล Ultimate Fate Call อัญเชิญคู่สาบาน คู่สาบานจะพุ่งตัวและกระแทกแชมเปี้ยนศัตรูออกไป ถึงตาเจ้าล้างแค้นแล้ว เตรียมตัวเป็นแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุด Kalista ใน patch 5.1 ในวันที่ 11 เมษายน ในเกม League of Legends Wild Rift อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
Death to all betrayers.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ